ค่ะอย่างแรกที่อยากจะถามก็คือกิจกรรมเรียนฟรีวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะสามารถมีความรู้สึกได้
รู้สึกว่าโอเคนะคะ เหมือนแบบว่าได้เป็นโปรโมชั่นให้คุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าส่งลูกมาเรียนอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้แบบเพิ่มเติมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Mental Kids ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับคุณผู้หรือว่าไม่
ประทับใจตรงที่ว่าน้องไม่มีความกลัวหรืออะไรค่ะ น้องมีความรู้สึกที่อยากจะมาเรียน ยิ้มยินดีแล้วเขา happy กับการมาเรียนนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีความกลัวหรืออะไรต่ออะไร เขามีความสุขในการที่จะมาเรียนนะคะ
อืมฝากแนะนำผู้ปกครองคนอื่นที่อยากมาเรียนได้ที่อยากอยู่
สถาบันนี้เป็นสถาบันที่ดีโอเคเลย เพราะว่าเคยไปสถาบันอื่นแล้วรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ไม่มีการพูดได้พูดเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขายังมีคำศัพท์ในหัวน้อยมากในการที่จะแบบสื่อสารกับทางคุณพ่อคุณแม่ พอมาเรียนได้สักพักนึงเนี่ยเขาเริ่มมีการโต้ตอบกับทางที่โรงเรียนกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ น้อง happy ขึ้นน้องคุยกับเพื่อนมากขึ้นรู้สึกว่าดีดีใจมากๆที่แบบว่าเขาพูดได้มากขึ้นในระดับหนึ่งโดยสถาบันได้ช่วยเขามากๆเลยอะค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลย.